สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะขอน้อมนำเอาชีวประวัติของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงที่2มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ เปี่ยมด้วยเมตตา นึกถึงสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ทรงประชวรหนักครั้งสุดท้ายแห่งการปรินิพพาน ท่านพระอานนท์ผู้อุปถากพระองค์อยู่ตลอดเวลา ได้ห้ามมานพผู้หนึ่ง ซึ่งขอร้องจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในขณะนั้น พระอานนท์คัดค้านอย่างเด็ดขาดไม่ให้เข้าเฝ้า แม้มานพขอร้องถึง3 ครั้ง ท่านก็ไม่ยอม จนกระทั่งเสียงขอกับเสียงขัด ดังถึงพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อานนท์อย่าห้ามมานพนั้นเลย จงให้เข้ามาเดี๋ยวนี้ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว มานพก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมจนบรรลุมรรคผลแล้ว ขอบวชเป็นพระสาวกองค์สุดท้าย มีนามว่า พระสุภัททะ พระอานนท์ท่านทำหน้าที่ของท่านถูกต้องแล้ว ไม่มีความผิดอันใดเลยแม้แต่น้อย ส่วนพระพุทธเจ้าให้เข้าเฝ้านั้นเป็นส่วนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ ย่อมแผ่ไพศาลไปทั่วทั้งสามโลกธาตุ พระสาวกรุ่นหลังกระทั่งถึงพระเถระหรือครูบาอาจารย์ผู้สูงอายุโดยทั่วไปที่มีเมตตาสูง รวมทั้งหลวงพ่อย่อมเป็นที่เคารพนับถือของชนหมู่มาก ท่านก็อุทิศชีวิตเพื่อกิจพระศาสนา ก็ไม่ค่อยคำนึงถึงความชราอาพาธของท่าน เห็นว่าผู้ใดได้ประโยชน์จากการบูชาสักการะท่าน ท่านก็อำนวยประโยชน์นั้นแก่เขา เมื่อครั้งที่หลวงปู่อาพาธอยู่ ได้มีลูกศิษย์กราบเรียนท่านว่า รู้สึกเป็นห่วงหลวงปู่ ท่านได้ตอบศิษย์ผู้นั้นด้วยความเมตตาว่า ห่วงตัวแกเองเถอะ อีกครั้งที่ผู้เขียนเคยเรียนถามหลวงปู่ว่า ขอให้หลวงปู่พักผ่อนมากๆ หลวงปู่ตอบทันทีว่า พักไม่ได้ มีคนเข้ามากันมาก บางทีกลางคืนเขาก็มากัน เราเหมือนนกตัวนำ เราเป็นครูเขานี่ ครูเขาตีระฆัง ได้เวลาสอนแล้วก็ต้องสอน ไม่สอนได้ยังไง ชีวิตของท่านเกิดมาเพื่อเกื้อกูลธรรมแก่ผู้อื่น แม้จะอ่อนเพลียเมื่อยล้าสักเพียงใด ท่านก็ไม่แสดงออกให้ใครต้องรู้สึกวิตกกังวล หรือลำบากใจแต่อย่างใดเลย เพราะอาศัยความเมตตาเป็นที่ตั้ง จึงอาจกล่าวได้ว่า ปฏิปทาของท่านเป็นดั่งพระโพธิสัตว์ หรือหน่อพุทธภูมิ ซึ่งเห็นประโยชน์ของผู้อื่นมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ดังเช่นพระโพธิสัตว์ หรือหน่อพุทธภูมิอีกท่านหนึ่ง คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระสุปฏิปันโนสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งหลวงปู่ดู่ได้สอนให้ลูกศิษย์ให้ความเคารพเสมือนครูอาจารย์ผู้ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติอีกท่านหนึ่ง หลวงปู่ดู่ท่านได้ตัดสินใจไม่รับกิจนิมนต์ออกนอกวัด ตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช 2490 ดังนั้น ทุกคนที่ตั้งใจไปกราบนมัสการและฟังธรรมจากท่าน จะไม่ผิดหวังเลยว่าจะไม่ได้พบท่าน ท่านจะนั่งรับแขกอยู่บนพื้นไม้กระดานแข็งๆหน้ากุฏิของท่าน ทุกวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ บางวันที่ท่านอ่อนเพลีย ท่านจะเอนกายพักผ่อนหน้ากุฏิ แล้วหาอุบายสอนเด็กวัด โดยให้เอาหนังสือธรรมะมาอ่านให้ท่านฟังไปด้วย ข้อวัดของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือ การฉันอาหารมื้อเดียว ซึ่งเป็นการกระทำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 แต่ภายหลังคือประมาณปีพุทธศักราช 2525 เหล่าสานุศิษย์ได้กราบนิมนต์ให้ท่านฉันสองมื้อ เนื่องจากความชราภาพของท่าน ประกอบกับต้องมารับแขกมากขึ้น ท่านจึงได้ผ่อนปรนตามความเหมาะสมแห่งอัตภาพ ทั้งจะได้เป็นการโปรดญาติโยมจากที่ไกลๆ ที่ตั้งใจมาทำบุญถวายภัตตาหารแด่ท่าน หลวงปู่แม้จะชราภาพมากแล้ว ท่านก็ยังอุตส่าห์นั่งรับแขกที่มาจากทิศต่างๆ วันแล้ววันเล่า ศิษย์ทุกคนก็ตั้งใจมาเพื่อกราบนมัสการท่าน บางคนก็มาเพราะมีปัญหาหนักอกหนักใจ แก้ไขด้วยตนเองไม่ได้ จึงมุ่งหน้ามาเพื่อกราบเรียนถามปัญหา เพื่อให้คลายความทุกข์ใจ บางคนก็มาหาท่านเพื่อต้องการของดี เช่นเครื่องรางของขลัง ซึ่งก็มักได้รับคำตอบจากท่านว่า ของดีนั้นอยู่ที่ตัวเรา พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นี่แหละของดี บางคนมาหาท่าน เพราะได้ยินข่าวเล่าลือ ถึงคุณความดี ศีลาจารวัตรของท่านในด้านต่างๆ บางคนมาหาท่าน เพื่อขอหวย หวังรวยทางลัด โดยไม่อยากทำงาน แต่อยากได้เงินมากๆ บางคนเจ็บไข้ไม่สบาย ก็มาหาเพื่อให้ท่านรดน้ำมนต์ เป่าหัวให้ มาขอดอกบัวบูชาพระของท่าน เพื่อนำไปต้มดื่มให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาสารพันปัญหา แล้วแต่ใครจะนำมาเพื่อหวังให้ท่านช่วยตน บางคนไม่เคยเห็นท่านก็อยากมาดูว่าท่านมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร บ้างแค่มาเห็นก็เกิดปีติสบายอกสบายใจ จนลืมคำถามหรือหมดคำถามไปเลย หลายคนเสียสละเวลาเสียค่าใช้จ่ายการเดินทางไกลมาเพื่อพบท่านด้วยเหตุนี้ ท่านจึงอุตส่าห์นั่งรับแขกอยู่ตลอดวัน โดยไม่ได้พักผ่อนเลย และไม่เว้นแม้ยามป่วยไข้ แม้นายแพทย์ผู้ให้การดูแลท่านประจำจะขอร้องท่านอย่างไร ท่านก็ไม่ยอมตามด้วยความเมตตาสงสาร และต้องการให้กำลังใจแก่ญาติโยมทุกคนที่มาพบท่าน หลวงปู่ดู่ท่านเป็นดุจพ่อของลูกศิษย์ทุกๆคน เหมือนอย่างที่พระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่น เรียกหลวงปู่มั่นว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ ซึ่งถือเป็นคำยกย่องอย่างสูงยิ่ง เพื่อให้สมฐานะอันเป็นที่รวมแห่งความเป็นกัลยาณมิตร หลวงปู่ท่านให้การต้อนรับแขกอย่างเสมอหน้ากันหมด ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ ท่านจะพูดห้ามปรามหากมีผู้มาเสนอตัวเป็นนายหน้า คอยจัดแจงเกี่ยวกับแขกที่เข้ามานมัสการท่าน ถึงแม้จะด้วยเจตนาดีอันเกิดจากความห่วงใยในสุขภาพของท่านก็ตาม เพราะท่านทราบดีว่ามีผู้ใฝ่ธรรมจำนวนมาก ที่อุตส่าห์เดินทางมาไกล เพื่อนมัสการและซักถามข้อธรรมจากท่าน หากมาถึงแล้วยังไม่สามารถเข้าพบท่านได้โดยสะดวกก็จะทำให้เสียกำลังใจ นี้เป็นเมตตาธรรมอย่างสูง ซึ่งนับเป็นโชคดีของบรรดาศิษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าใกล้หรือไกล ที่สามารถมีโอกาสเข้ากราบนมัสการท่านได้โดยสะดวก หากมีผู้สนใจการปฏิบัติกรรมฐานมาหาท่าน ท่านจะเมตตาสนทนาธรรมเป็นพิเศษ อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย บางครั้งหลวงพ่อก็ไม่ได้กล่าวอะไรมาก เพียงการทักทายศิษย์ด้วยถ้อยคำสั้นๆ เช่น อ้าว กินน้ำชาสิ หรือว่า ว่าไง เท่านี้ก็เพียงพอที่จะยังปีติให้เกิดขึ้นกับศิษย์ผู้นั้น เหมือนดั่งหยาดน้ำทิพย์ชโลมให้เย็นฉ่ำ เกิดความสดชื่นตลอดร่างกาย จนถึงจิตใจ จนถึงจิตถึงใจเลยทีเดียว หลวงปู่ดู่ท่านให้ความเคารพในองค์หลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก ทั้งกล่าวยกย่องในความที่เป็นผู้มีบารมีธรรมเต็มเปี่ยมตลอดถึงการที่จะได้มาตรัสรู้ธรรมในอนาคต ให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายยึดมั่นและหมั่นระลึกถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อติดขัดในระหว่างการปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ประสบปัญหาในทางโลกโลก ท่านว่าหลวงปู่ทวดท่านคอยจะช่วยเหลือทุกๆคนอยู่แล้ว แต่ขอให้ทุกคนจะได้ท้อถอยหรือละทิ้งการปฏิบัติ หลวงปู่ดู่กับครูอาจารย์ท่านอื่น ในระหว่างปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2532 ได้มีพระเถระและครูบาอาจารย์หลายท่าน เดินทางมาเยี่ยมเยียนหลวงปู่ดู่ เช่น หลวงปู่บุตรดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเป็นพระเถระซึ่งมีอายุย่างเข้า 96 ปี ก็ยังเมตตามาเยี่ยมหลวงปู่ดู่ที่วัดสแกถึง2 ครั้ง และบรรยากาศของการพบกันของท่านทั้งสองนี้ เป็นที่ประทับใจผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะต่างองค์ต่างอ่อนน้อมถ่อมตน ปราศจากการแสดงออกซึ่งเป็นทิฏฐิมานะใดๆเลย แป้งเสกที่หลวงปู่บุตรดาเมตตามอบให้ หลวงปู่ดู่ท่านก็ออกมาทาศีรษะเพื่อแสดงถึงความเคารพอย่างสูง พระเถระอีกท่านหนึ่งซึ่งเดินทางมาเยี่ยมหลวงปู่ดู่ค่อนข้างบ่อยครั้ง คือหลวงปู่โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวกจังหวัดพิจิตร ท่านมีความห่วงใยในสุขภาพของหลวงปู่ดู่เป็นอย่างมาก โดยได้สั่งให้ลูกศิษย์จัดทำป้ายกำหนดเวลารับแขกในแต่ละวันของหลวงปู่ดู่ เพื่อเป็นการถนอมธาตุขันธ์ของหลวงพ่อให้อยู่ได้นานๆ แต่อย่างไรก็ดี ไม่ช้าไม่นาน หลวงปู่ดู่ท่านก็ให้นำป้ายออกไป เพราะเหตุความเมตตาที่ท่านมีต่อผู้คนทั้งหลาย ในระยะเวลาเดียวกันนั้น ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร วัดพระธาตุดอนเรือง ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่โง่นโสระโย ก็ได้เดินทางมากราบนมัสการหลวงปู่ดู่2 ครั้ง โดยท่านได้เล่าให้ฟังในภายหลังว่า เมื่อได้พบหลวงปู่ดู่จึงได้รู้ว่าหลวงปู่ดู่ก็คือพระภิกษุชราภาพที่ไปสอนท่านในสมาธิ ในช่วงที่ท่านอธิษฐานเข้ากรรมปฏิบัติไม่พูด7 วัน ซึ่งท่านก็ได้กราบระลึกถึงอยู่ตลอดทุกวัน โดยไม่รู้ว่าพระภิกษุชราภาพรูปนี้คือใครกันแน่ กระทั่งได้มีโอกาสมาพบหลวงปู่ดู่ที่วัดสแก เกิดรู้สึกเหมือนดั่งพ่อลูกที่จากกันไปนานๆ แม้ครั้งที่สองที่ได้พบกับหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่ก็ได้สอน หลวงปู่ดู่ก็ได้พูดสอนให้ท่านเร่งความเพียร เพราะหลวงพ่อจะอยู่อีกไม่นาน ครูบาบุญชุ่มยังได้เล่าให้ฟังอีกว่า ท่านตั้งใจจะกลับไปวัดสแกอีกครั้ง เพื่อหาโอกาสไปอุปถากหลวงปู่ดู่ แต่แล้วเพียงระยะเวลาไม่นานนัก ก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่ดู่ท่านมรณภาพเสียแล้ว ยังความสลดสังเวชใจให้แก่ท่าน ท่านได้เขียนบันทึกความรู้สึกในใจของท่าน ไว้ในหนังสือพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ดู่ไว้ตอนหนึ่งว่า หลวงปู่ท่านมรณภาพสิ้นไป เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ ที่ให้ความสว่างส่องแจ้งในโลกดับไป อุปมาเหมือนดั่งดวงประทีป ที่ให้ความสว่างไสวแก่ลูกศิษย์ได้ดับไป ถึงแม้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มรณภาพไปแล้ว แต่บุญญาบารมีที่ท่านเมตตา และรอยยิ้มอันอิ่มเอิบยังปรากฏฝังอยู่ในดวงใจของอาตมา มิอาจลืมได้ ถ้าหลวงปู่มีญาณรับทราบและแผ่เมตตาลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ขอให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ เข้าสู่พระนิพพานเป็นอมตะแด่ท่านเทิน กระผมขอกราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ด้วยความเคารพอย่างสูง นอกจากนี้ยังมีพระเถระอีกรูปหนึ่งที่ควรกล่าวถึง พ่อหลวงปู่ดู่ให้ความยกย่องมากในความเป็นผู้มีคุณธรรมสูงและเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความเคารพ ในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งหลวงปู่ดู่ได้แนะนำสานุศิษย์ ให้ถือท่านเป็นครูอาจารย์อีกท่านหนึ่งด้วย นั่นก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง นับแต่ปีพุทธศักราช 2527 เป็นต้นมา สุขภาพของหลวงปู่เริ่มแสดงไตรลักษณะให้ปรากฏอย่างชัดเจน สังขารร่างกายของหลวงปู่ซึ่งก่อเกิดมาจากธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และมีใจครองเหมือนเราเราท่านๆ เมื่อสังขารผ่านมานานวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามีการใช้งานมากและพักผ่อนน้อย ความทรุดโทรมก็ย่อมเกิดเร็วขึ้นกว่าปกติ กล่าวคือสังขารของท่านได้เจ็บป่วยอ่อนเพลียลงไปเป็นลำดับ ในขณะที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา ทั้งญาติโยมและบรรพชิต ก็หลั่งไหลกันมานมัสการท่านเพิ่มขึ้นทุกวัน ในท้ายที่สุดแห่งชีวิตของหลวงปู่ดู ด้วยปณิธานที่ตั้งไว้ว่า สู้แค่ตาย ท่านใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูง แม้บางครั้งจะมีโรคมาเบียดเบียนอย่างหนัก ท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปถากท่านได้เล่าให้ฟังว่า บางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปิปากให้ใครต้องเป็นกังวลเลย แม้ท่านถูกตรวจพบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว แม้นายแพทย์จะขอร้องให้ท่านเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ท่านก็ไม่ยอมไป ท่านเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเราเคยอยากดี เมื่อดีแล้วก็เอาให้หายอยาก อย่างมากก็สู้แค่ตาย ใครจะเหมือนข้า ข้าบนตัวตาย มีบางครั้งได้รับข่าวว่าท่านล้มในขณะที่กำลังลุกเดินออกจากห้อง เพื่อออกโปรดญาติโยม คือประมาณ 6 นาฬิกา อย่างที่เคยปฏิบัติอยู่ทุกวัน โดยปกติ ในยามที่สุขภาพของท่านแข็งแรงดี ท่านจะเข้าจำวัดประมาณ 4-5 ทุ่ม แต่กว่าจะจำวัดจริงๆ ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง แล้วมาตื่นนอนประมาณตีสาม มาช่วงหลังที่สุขภาพของท่านไม่แข็งแรง จึงตื่นนอนประมาณตีสี่ตีห้า เสร็จกิจทำวัดเช้าและกิจธุระส่วนตัวแล้ว จึงออกโปรดญาติโยมที่หน้ากุฏิ ประมาณปลายปีพุทธศักราช 2532 หลวงปู่ดู่พูดบ่อยครั้งในความหมายว่า ใกล้ถึงเวลาที่ท่านจะละสังขารนี้แล้ว ในช่วงท้ายของชีวิตท่าน ธรรมที่ถ่ายทอดยิ่งเด่นชัดขึ้น มิใช่ด้วยเทศนาธรรมของท่าน หากแต่เป็นการสอนด้วยการปฏิบัติให้ดู โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิปทาในเรื่องของความอดทน สมดังที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้ในโอวาทปาติโมกข์ว่า ขันตีปรมังตโปตีติขา ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง แทบจะไม่มีใครเลย นอกจากโยมอุปถากใกล้ชิด ที่ทราบว่าที่ท่านนั่งรับแขกบนพื้นไม้กระดานแข็งๆทุกวันนั้น ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เป็นระยะเวลานับสิบสิบปี ด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใส ใครทุกข์ใจมา ท่านก็แก้ไขให้รับความสบายใจกลับไป แต่เบื้องหลังก็คือความลำบากทางธาตุขันธ์ของท่าน ที่ท่านไม่เคยปริปากบอกใคร กระทั่งวันหนึ่ง โยมอุปถากได้รับการไหว้วานจากท่าน ให้เดินไปซื้อยาทาแผลให้ท่าน จึงได้มีโอกาสขอดู และได้เห็นแผลที่ก้นท่าน ซึ่งมีลักษณะแตกซ้ำๆซากๆในบริเวณเดิม เป็นที่สลดใจจนไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ท่านจึงเป็นครูที่เลิศสมดังพระพุทธโอวาทที่ว่า สอนเขาอย่างไรพึงปฏิบัติให้ได้อย่างนั้น ดังนั้น ธรรมในข้ออนัตตาซึ่งหลวงปู่ท่านยกไว้เป็นธรรมชั้นเอก ท่านก็ได้ปฏิบัติให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของศิษย์ทั้งหลายแล้ว ถึงข้อปฏิบัติต่อหลักอนัตตาไว้อย่างบริบูรณ์ จนแม้ความอาลัยอาวรณ์ในสังขารร่างกายที่จะมาหน่วงเหนี่ยว หรือสร้างความทุกข์ร้อนแก่จิตใจของท่านก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นเลย ในตอนบ่ายของวันก่อนหน้าที่ท่านจะมรณภาพ ขณะที่ท่านกำลังเอนกายพักผ่อนอยู่นั้น มีนายทหารอากาศผู้หนึ่ง มากราบนมัสการท่าน ซึ่งเป็นการมาครั้งแรก หลวงปู่ดู่ได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับด้วยใบหน้าที่สดใส ราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ กระทั่งบรรดาศิษย์ณที่นั้น เห็นผิดสังเกต หลวงปู่แสดงอาการยินดีเหมือนรอคอยบุคคลผู้นี้มานาน ท่านว่า ต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บหายไข้เสียที ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า ท่านกำลังโปรดลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่าน หลวงปู่ดู่ท่านได้แนะนำการปฏิบัติพร้อมทั้งให้นั่งปฏิบัติต่อหน้าท่าน ซึ่งเขาก็สามารถปฏิบัติได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ท่านย้ำในตอนท้ายว่า ข้าขอฝากให้แกไปปฏิบัติต่อ ในคืนนั้นก็ได้มีคณะศิษย์มากราบนมัสการท่าน ซึ่งการมาในครั้งนี้ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเช่นกันว่า จะเป็นการมาพบกับสังขารธรรมของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว หลวงปู่ดู่ได้เล่าให้ศิษย์คณะนี้ฟังด้วยสีหน้าปกติว่า ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดในร่างกายของข้า ที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ICU ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ ท้ายที่สุดท่านก็เมตตากล่าวย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขออย่าได้ทิ้งการปฏิบัติ ก็เหมือนนักมวยขึ้นเวทีแล้วต้องชก อย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะงะงะ นี้เป็นดุจปัจฉิมโอวาทแห่งผู้เป็นพระบรมครูของผู้เป็นศิษย์ทุกคน อันจะไม่สามารถลืมเลือนได้เลย หลวงปู่ดู่ได้ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบด้วยโรคหัวใจในกุฏิของท่าน เมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันพุธที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2533 อายุได้ 85 ปี 8 เดือน อายุพรรษา 65 พรรษา สังขารธรรมของท่านได้ตั้งบำเพ็ญกุศลโดยมีเจ้าภาพสวดอภิธรรมเรื่อยมาทุกวันไม่ได้ขาด ตลอดระยะเวลา 459 วัน จนกระทั่งได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2534 พระคุณเจ้าหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้อุปสมบทและจำพรรษาอยู่ณวัดสแกมาโดยตลอด จนกระทั่งมรณภาพ ยังมีความเศร้าโศกอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์และผู้เคารพรักท่านเป็นอย่างยิ่ง อุปมาดั่งดวงประทีปที่เคยให้ความสว่างไสวแก่ศิษยานุศิษย์ได้ดับไป แต่เมตตาธรรมและคำสั่งสอนของท่าน ยังปรากฏอยู่ในดวงใจของศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพรักท่านตลอดไป บัดนี้สิ่งที่คงอยู่ไม่ใช่สังขารธรรมของท่าน หากแต่เป็นหลวงปู่ดูองค์แท้ที่ศิษย์ทุกคนจะเข้าถึงท่านได้ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตนเอง สมดังที่ท่านได้กล่าวไว้เป็นคติธรรมว่า ตราบใดที่แกยังไม่เห็นความดีในตัว ก็ยังไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใดแกเริ่มเห็นความดีในตัวเองแล้ว เมื่อนั้นข้าจึงว่าแกเริ่มรู้จักข้าดีขึ้นแล้ว ธรรมทั้งหลายที่ท่านได้พร่ำสอน ทุกวรรคทุกตอนแห่งธรรมที่บรรดาศิษย์ได้น้อมนำมาปฏิบัติ นั้นก็คือการที่ท่านได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีความงาม บนดวงใจของศิษย์ทุกคน ซึ่งนับวันจะเติบโตผลิดอกออกผลเป็นสติและปัญญาบนลำต้นที่แข็งแรงคือสมาธิ และบนพื้นดินที่มั่นคงแน่นหนาคือศีล สมดังเจตนาที่ท่านได้ทุ่มเททั้งชีวิต ด้วยเมตตาธรรมอันยิ่ง อันจักหาได้ยากทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ครับนี่ก็เป็นชีวประวัติของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเถรานุเถระที่มีบารมีมากล้น ผู้ปรารถนาโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้า